มาบริหารร่างกายกันค่ะ ท่าแรกนะคะ หมุนข้อมือออกนะคะ สิบครั้ง หมุนข้อมือเข้าด้านใน สิบครั้งค่ะ กระดกข้อมือเข้าด้านใน พับข้อศอกขึ้นลง สิบครั้ง หมุนหัวไหล่ออกด้านนอก หมุนหัวไหล่เข้าด้านใน หมุนคอค่ะ ไปตามเข็มนาฬิกาและทวนเข็มนาฬิกาสองรอบ ยืดกล้ามเนื้อหลังและขา แอ่นเอว เอียงตัวไปด้านขวาและซ้าย ทำอยู่สองรอบ ท่าต่อไปให้หมุนสะโพกออกด้านนอก โดยการให้ลำตัวหมุนไปตามขา ทำทั้งสองข้าง ข้างซ้ายและข้างขวา หากใครที่ยืนทรงตัวไม่ดี ให้หาที่จับ เพื่อป้องกันการล้ม ทำอยู่สิบครั้ง ท่าต่อไปให้งอเข่าเหยียดเข่า หากกลัวล้มให้หาที่จับ หรือกางแขน กระดกข้อเท้าขึ้นลง หากกลัวล้ม ก็หาที่เกาะได้เหมือนกัน กระดกข้อเท้าไปด้านซ้ายขวา หมุน ข้อเท้าไปด้านซ้ายและด้านขวา ทำทั้งสองข้าง ทั้งข้างซ้ายและข้างขวา หลังจากนั้นเราจะยืด กล้ามเนื้อ ขาด้านขวา จะรู้สึกตึงตรงหน้าขา ด้านขวา ตรงบริเวณขาหนีบจะรู้สึกตึง หากใครกลัวล้ม ให้หาที่จับแล้วยืดทีละด้าน หรือกางมือ เพื่อให้ทรงตัวได้ง่ายขึ้น หมุนตัวไปด้านซ้ายและหมุนตัวไปด้านขวา ท่านี้ให้ก้มลงเท่าที่ไหว ให้ความรู้สึกตึงแต่ไม่เจ็บ ยืดหัวไหล่ ให้ความรู้สึกตึงแต่ไม่เจ็บ ทำอยู่สองรอบ ยืดแขนด้านหลัง ให้รู้สึกตึงแต่ไม่เจ็บ เอามือประสานกัน แล้วยืดลง ความรู้สึกจะตึงตรงแขน ทำอยู่สองครั้ง ยืดแขน สลับซ้ายขวา ยืดแขนท่อนล่าง ทำทั้งด้านซ้ายและด้านขวา ยืดทั้งตัว เขย่งปลายเท้าขึ้น ยืดตัวขึ้นสูง ยกก้นขึ้นลง ค้างไว้ สาม วินาที ท่านี้จะได้กล้ามเนื้อหลังส่วนล่าง กล้ามเนื้อก้น และกล้ามเนื้อขาด้านหลัง ท่าต่อไป ฝึกกล้ามเนื้อท้อง ยกตัวขึ้นค้างไว้ สาม วินาที สองรอบ รอบที่สอง ท่าต่อไป ยกขา ขึ้นลง ท่านี้จะได้กล้ามเนื้อหน้าท้อง หากใครรู้สึกว่าตึงกล้ามเนื้อขาด้านหลังมากๆ ให้งอเข่าเล็กน้อย แล้วพยายาม กดหลังให้ติดเตียง ติดกับพื้น ติดกับแมท ท่านี้จะได้กล้ามเนื้อหน้าท้อง ทำอยู่สองรอบ หากใครรู้สึกว่า กล้ามเนื้อตัวเองยังไม่แข็งแรงพอ ให้เอาขาลงไปเท่าที่ไหว ท่าต่อไปเรียกว่าท่าดันพื้น ให้นอนลงไปแล้วยกตัวขึ้นมาตรงๆเหมือนท่อนไม้ ทำอยู่สิบครั้ง ผ่านไปแล้วหนึ่งรอบ รอบที่สอง เวลายกตัวให้เกร็งหน้าท้องและหลัง ให้ยกตัวขึ้นมาเหมือนกับท่อนไม้ ท่าต่อไป ฝึกการทรงตัวและใช้แกนกลางในการทำงาน ยกแขนและขาสลับข้างกัน หลังจากนั้นให้สลับมือกับแขน ทำซ้ำอีกหนึ่งรอบ พยายามเกร็งหน้าท้องและหลัง ให้ตั้งฉากกับพื้น ท่านี้จะฝึกกล้ามเนื้อหลัง นอนคว่ำ ยกแขนขึ้นไปข้างหน้าแล้วกลับลง ให้ความรู้สึกเกร็งที่ข้ามกล้ามเนื้อหลัง พยายามเขม่าหน้าท้อง ทำอยู่สองรอบ